เห็นโตปลาบ่ พวกเขาสิเอาปลาจาระเม็ดค่ะ ไปปล่อยซื้อกับแม่ค้า <laughs> นะคะ เอาปลาดุกน้ำเพิ่นค่ะ ไปปล่อย น้ำในสร้างกับบ่หลายดอกบ่กล้าเว้ากับแม่ค้าเพิ่นย้านเพิ่นหลง <laughs> เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนปล่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะเขาสิปล่อยลงนี่แหละปลาอ๋อหิวมากก็ปวดแขนค่ะ ประมาณ อยู่ใกล้ๆค่ะ เลยตักบ่อัดลมค่ะ อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ ประมาณห้าร้อยพันวันประมาณพันโตค่ะ ให้เราไปอยู่กับเป็ด <laughs> อย่าไปกินเป็ดเด้อปล่อยแล้ว <laughs> ไปออกไปลูก เดี๋ยวเป็ดที่กินเด้อย่ามาใกล้เป็ดเด้อเป็ดกินเด้อเล่นน้ำแล้วค่ะ เบิ่งเป็ดสังเกตอาการ <laughs> สังเกตอาการปลา <laughs> เงียบเงียบเงียบอยู่ค่ะ ให้เขาเล่นน้ำอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราเอาปลาจระเม็ดมาปล่อยค่ะ ปลาจระเม็ดบ่เอาหลายดอกค่ะ ปลาจระเม็ดประมาณห้าสิบค่ะ มันแล่งค่ะบ่กล้าปล่อยหลายดอก เป็ดก็ทากิน ออกไปไปเฝ้าใหญ่เด้อ เป็ดอีกินก่อนเด้อ เป็ดจะกินหมดนะ เป็ดจอบแล้วค่ะ เป็ดจอบแล้ว เป็ดเริ่มแล้ว ปล่อยอาหารให้เป็ด <laughs> ทำมาเบิ่งผลกันค่ะว่าสิเหลือส่ำใด เป็ดจ้องแล้ว เป็ดจ้องแล้วค่ะ เป็ดสนเริ่มสนใจแล้ว แล้วเบิ่งแล้วว่าอีหยังอยู่ในน้ำอะเข้าป่าเด้อ เป็ดค่อยบ่กินเข้าป่าเด้อลูกเข้าป่าเข้าป่า บางตัวก็เข้าป่าแล้วค่ะ บางตัวก็ยังเล่นอยู่ตื้นๆอยู่ เพิ่นโตน้อยอยู่ค่ะ สิรอดเป็ดบ่ค่ะแต่เบิ่ง เบิ่งเป็ดเพิ่นยืนจ้องเบิ่งอยู่นั่น <laughs> ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ จั่งใดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ดูให้จบ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ